Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.
One, two, three, come on!
เหนียวรอง สวัสดีครับ มาพบกับผมกันเองเดอะม้งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นกะเพราว่ามีการเจริญเติบโตขนาดไหนแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ และน้ำฉี่ มาวันนี้ก็ผ่านมาได้หนึ่งอาทิตย์พอดีนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ปลูกไม้ผลหรือไม้ดอกหรือไม้ประดับนะครับรวมไปถึงพืชผักสวนครัวอาจจะเจอปัญหาต่างๆ นั่นก็คือคือคือ ดอกเริ่มร่วง ใบเริ่มเหลือง ต้นเริ่มเฉา ลมเบาๆ ต้นแทบหักเมื่อพัดมา เหมือนต้นกล้าขาดอาหารคอยเยียวยา จะนำพาให้เติบโตได้อย่างไร จากบทกลอนที่ผมได้เขียนไว้ นั่นหมายความว่า หากว่าเราไม่มีการใส่สารอาหารให้กับต้นพืชที่เราปลูกไว้ ก็จะทำให้ค่อยๆเหี่ยวเฉา แล้วก็ไม่มีการเจริญเติบโต ดังนั้นวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทดลองใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ และน้ำฉี่ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกัน ไปเลยครับ วัยรุ่น รุ่น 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 หลังจากที่เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ และน้ำฉี่เรียบร้อย พร้อมกับรดน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดส่วนสูงและนับใบว่ามีการเจริญโตเจริญเติบโตขนาดไหนแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบตารางของอาทิตย์ที่แล้วและอาทิตย์นี้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นสีแดงนะครับ อ่า ต้นที่หนึ่งของสีแดงเลยนะครับ เดี๋ยวดูใบชัดๆก่อนนะครับ แยกใบก่อน อ่า เดี๋ยวชัดๆแล้วนะครับ มีกี่ใบกี่ใบนะครับ เดี๋ยวนับไปพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า ล่างนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า เก้าต้นนะครับ ส่วนสูงนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาที่ สิบสี่ นะครับ ว้าว ไม่ธรรมดาครับ อ่า ต้นที่สองนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ เก้าใบ ส่วนสูงนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ สิบหก ครับ ว้าว ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ต่อไปนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวต้นที่หนึ่งนะครับ นับใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใบ ส่วนสูงนะครับ โอ้ย ประมาณสิบห้า ถึงสิบห้าครึ่งนะครับ สิบห้าครึ่ง ต้นที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใบ ส่วนสูงนะครับ สิบสามนะครับ สีดำ ต้นที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต้น เก้าใบนะครับ ส่วนสูงครับ สี่ครึ่งนะครับ ต้นที่สองครับ หนึ่งสอง สามครั้งครับ สี่ห้า หกเจ็ดแปดแล้วก็ต้นเก้านะครับส่วนสูงครับ สิบเอ็ดครึ่งครับ สีเหลืองครับต้นที่หนึ่ง ใบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบนะครับ ส่วนสูงนะครับ สิบสามครึ่ง ต้นที่สองครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ขออภัยนะครับนับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดต้น ขออภัยนะครับสิบเอ็ดใบ ส่วนสูงครับ สิบสี่นะครับ สีฟ้าต้นที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองใบนะครับ ส่วนสูง นะครับ สิบสี่นะครับ ต้นที่สอง เดี๋ยวก็ขยับนะครับจะได้เยอะชัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แปดนะครับส่วนสูง สิบสองนะครับ สอง สีเขียวนะครับต้นที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าต้นเก้าใบนะครับ ส่วนสูงนะครับ แม่ทักวัดจะไม่ได้แล้วครับตอนนี้ สิบห้าครึ่งนะครับ และต้นสุดท้ายครับ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดนะครับแบบข้างล่าง ส่วนสูงนะครับ สิบสี่นะครับ หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตการเจริญเติบโตของต้นกะเพรา ก็จะเห็นได้ว่าต้นกะเพราแต่ละต้นก็ไม่ได้มีการเจริญเติบโตแตกต่างอะไรกันมากนะครับอาจเป็นเพราะว่าดินที่ผมผสมไว้ซึ่งมีส่วนผสมคือดินผสมใบไม้พร้อมกับ ขี้ไส้เดือนนะครับ และอีกอย่างอาจเป็นเพราะว่าแค่ระยะเวลาสั้นๆหนึ่งอาทิตย์ จึงไม่สามารถสรุปได้ว่า ปุ๋ยของผมสูตรไหนที่สามารถทำให้ต้นกะเพรามีความเจริญแตกต่างกันมากนะครับ ดังนั้น หวังอย่างยิ่งว่าอาทิตย์หน้าเพื่อนๆจะกลับมาติดตามรับชมและผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตว่าต้นกะเพรามีความเจริญเติบโตขนาดไหนแล้วนะครับ และท้ายสุดแต่ไม่อยากจะจากหรือไม่ท้ายนะครับนั่นก็คือต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอยติดตามรับชมพร้อมกับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย